นายกรัฐมนตรีเตรียมความพร้อมช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่และล่าสุดค่ะ ในส่วนของการประชุมครม.นัดแรกนะคะทำทันทีในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แก้ปัญหาปากท้องส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไม่ควรพลาด ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางพรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็พร้อมด้วยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชนะคะ ประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยค่ะ และคณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจร่วมกันรับฟังนะคะ ในส่วนของนโยบายกับทางธนาคารธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรค่ะคุณผู้ชม เกี่ยวกับสถานการณ์หนี้สินของเกษตรกร แล้วก็แนวทางในการดำเนินการช่วยเหลือตามนโยบายช่วยเหลือเกษตรกร อาทิเช่นนะคะ โครงการพักชำระหนี้ โครงการปรับระบบการจูงใจเกษตรกรในการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการเพาะปลูก แล้วก็การเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าขอบคุณทางธนาคารธกสที่พร้อมให้ความช่วยเหลือในการดำเนินโครงการนโยบายที่สำคัญของทางรัฐบาล โดยทางพรรคเพื่อไทยนะคะ จะมีการนำนโยบายพักหนี้ในการชำระหนี้ให้กับเกษตรกร ซึ่งเป็นนโยบายจำเป็นเร่งด่วนที่ทางพรรคเพื่อไทยจะต้องเร่งทำช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วน ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ทางพรรคเพื่อไทยก็เตรียมความพร้อมที่จะดำเนินการทันทีนะคะนะคะ ทางธนาคารธกสก็มีศักยภาพและก็พร้อมที่จะรับนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลชุดนี้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เป้าหมายของการพักหนี้เพื่อมีโอกาสหารายได้ใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ลดภาระของเกษตรกรเฉพาะหน้าแล้วก็มีโอกาสหารายได้ใหม่ๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมเป้าหมายของการพักหนี้ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อลดภาระเกษตรกรนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้นั้นนะคะ ของนโยบายพักหนี้ชำระหนี้ของทางพรรคเพื่อไทย จะคำนึงถึงด้านวินัยทางการคลัง แล้วก็วินัยของลูกค้าลูกหนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วิกฤตด้านจริยธรรมค่ะ นอกจากนี้จะต้องมีการสอดคล้องเงื่อนไขให้เกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเผชิญความท้าทายกับเอลนีโญในปัจจุบันนี้ ตลอดจนประสิทธิภาพด้านผลผลิตที่ตกต่ำช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่ค่ะ เอาละค่ะ เดินหน้าเต็มที่อย่างเต็มกำลังสำหรับนโยบายอย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากนายกรัฐมนตรีทางพรรคเพื่อไทย และสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผ่านทางช่องได้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ